สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้มี FC ใจบุญครับจากช่องพังนวานได้ครับเด้อ เพื่อนได้เมตตาให้กับเศร้าสร้างสุ่มท่าไส้ซับพวงเงินครับผม เพื่อนก็ได้ไปหาอัน ปลาหยามากครับผมพี่น้องครับไปตัดลายเตอครับผม ครับ แต่ผมสิพาไปสอบถามครับควรเต้นละควรครับพี่น้องมึงครับยืนเลี้ยงแถวสับลาบเลยครับผมมึง แน่นอนครับพี่น้องครับโอ้ครับ หนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นครับพี่น้องครับผม ครับขั้นนี้ขั้นแรกครับขั้นของควนลอยเลยครับเด้อครับนี่ขั้นแรกครับ ขั้นของควนลอย ขั้นนี้กับขั้นของพายภูผาครับนี่ ของพายภูผาขั้นนี้ขั้นของน้องมะนาวขั้นนั้นก็เป็นของชัยมงคล ขั้นนั้นก็เป็น ของฟุกครับพายฟุกครับพายฟุก พายฟุกแล้วก็ เป็นของสีดอคุณเงินแล้วก็เป็นของสีนวลครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะพามาสอบถามครับของควนลอยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับควนลอย
อะไรครับ
FC เพิ่นซื้อหยังเนาะครับควนลอยหูจักบ่
ผมชื่อคุณแม่แอนนาครับ
คุณแม่แอนนา
ครับผม
ครับเพิ่นให้ออกซื้อเนาะ
ครับผมให้ออกชื่ออยู่
ครับเพิ่นก็ให้เป่าให้ก้าวอยู่ครับพี่น้องครับผมก็ขอ ขอบคุณไปทางคุณแม่แอนนาหลายๆนะครับเด้อครับผมที่เมตตาให้เศร้าสร้างสุมทาไส้สัพพเงินครับผม
ครับ
ที่ได้เมตตาครับ หญ้าเน่เปียครับพี่น้องครับเจ็ดรถเจ็ดขั้นครับผมมาแบบเต็มรูปแบบมาแบบเต็มรูปแบบเลยครับผม นี่ถามพ่อใหญ่เหมือนกันครับนี่พ่อใหญ่เมื่อยปะครับพ่อใหญ่
เมื่อยแล้วเนาะตัดหญ้าไหม
<laughs> นี่ เมื่อยตัดหญ้าครับผม
แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน
ครับพี่น้องครับเพิ่นแดดร้อนครับผมเพิ่นสิอารมณ์คือจังแดดจังหน่อยนึงครับผม เพิ่นเมื่อยอะไร อะไรเนาะครับนี่ก้มหน้าก้มตาเกิดครับนี่
เป็นลมครับ
เป็นลมครับควนตรงเองครับนี่ครับ
ฮ้อนแดดครับ ครับคนตรงครับ
ครับผมควนตรงช่อง
พังคำหมื่นครับ
ครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับผมความ
ควน ของมะนาวครับผม
มะนาวครับผม
ช้างพลายชื่ออะไรครับ
บุญชู
บุญชูครับผมเดี๋ยวผมมีเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ดูนะครับ
บุญชู
พลายบุญชูของเราครับสุดหล่อครับงายาวครับ ครับโอ้ครับพี่น้องครับ หลายหลายคันครับพี่น้อง เต็มที่นะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาไปเมือง ด้านหลังรถครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาไปเมืองหลังรถครับพี่น้อง ครับว่าหลายปันไดครับในเมืองครับ โอ้หลายคักหลายแน่ครับผมนี่ นี่ครับ ครับนี่โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง ครับนี่ แม่จะอัดเต็มสูบเลยครับผม ครับ ขอบใจหลายๆเลยครับเด้อครับผม โอ้เต็มเลยครับ นี่ ขอบใจหลายเลยครับเด้อ ครับ ขอบใจหลายครับ โอ้
สู้ตายครับสู้ตายครับ
สู้ตายสู้ตายครับ เมื่อยบ่ครับเมื่อยบ่ นี่ครับกวนใจดับครับ เมื่อยบ่ครับ
คักคัก
คักคักครับ
ได้น้อยกูมูครับผม ลดหน่อยครับ
รถหน่อยเนาะ
สวัสดีครับ
เนี่ยควรมาทองคำครับ
เมื่อยครับเมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ ครับ
เมื่อยสักนิดก็สู้ครับ
สู้บ่ครับ
สู้ครับ
สู้เพื่อสร้างเฮาได้กินเนาะครับเนาะ
ครับผม สร้างยิ้มให้ก็สบายใจครับโอ้ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนหน่อย
ครับ
บวม
ครับโอ้ครับ หลายครับครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็จะไปเตรียมตัวเดินทางต่อครับผมกลับบ้านครับผม ครับเดี๋ยวตามกันไปเบิ่ง
ตามไปเรื่อยๆครับผม
ตามไปเลยครับเด้อ ครับผมนี่ก็หอดด้านสั่งแล้วครับผมพี่น้องครับ ครับหอดด้านสั่งแล้วครับหอดด้านสั่งแล้วครับผมพี่น้องครับผม ครับ ทีมงานเขากันหลายขั้นนะครับเด้อครับผม ครับนี่ครับ ก๋วยโจเองครับนี่ครับผมเดี๋ยวผมใส่ก๋วยโจ ครับบอกต่อด้วยพี่น้องครับผมขับรถครับ
ครับนี่ครับ ได้เขาตาสั่งแล้วครับพี่น้อง เพื่อ รอสั่งครับผม
ก็จูงมาเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็ รอสั่งอยู่ครับ
เกินเข้าไป300 โล
นี่ก็
เกินเท่าไหร่เลยว่ะ
รถก็ด่วนครับผม
เกินเท่า300 โลอ่ะ เกินเท่า300 โลเกิน300 โล
นี่ก็เป็นรถของ ไอ้ไพ่ชัยมงคลครับผม กับพังพี่ดาวนี่แหละครับ ใส่น้ำกันครับ
อันนี้700 โลหลายกว่าเฮา ที่บ้านไหน700เหรอ
ครับผมครับคนอ้วนเข้ามาต่อแล้วครับผมพี่น้อง ครับนี่ก็ออกไปแล้วครับผม ครับ
ดูเดียว
นี่ครับควนนี่การรถของพายฟุกครับผม
ขายของ100 กว่าโล เออ
ครับ เอาครับ ว่ารถใครจะหนักกว่ากันนะครับผมพี่น้องครับมือครับ
900กับ500เนาะ
ครับ
900 โลเนาะ
นี่ครับ รถของควนอ้วน900 กิโลครับ ครับ ครับผมครับรถของพายภูผาครับแอนแต่เลยครับพี่น้องครับ แอนแต่เลยครับ ครับ ครับนั่นรถพังน้ำหวานครับผมมา ครับ เข้าไปเลยครับรถคนลอยครับผม รถคนลอยครับเข้ามาเลยครับ ท่านนี้หลังมูครับ ครับ เดี๋ยวพามาดูครับรถของพังน้ำหวานครับ จะหนักหญ้าหรือหนักคนนะครับ ผมว่าหนักคนแหละครับพี่น้องครับ
คนลงเด้อคนเนี่ยจะคนน่ะคนน่ะ
ครับนี่ครับผม
ว่าคนละทีเลยบ่ คนมาลงจะคนเลยนะ
ครับออกมาแล้วครับผม ทีมงานเราแล้วครับทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับผม ครับ พังมะนาวครับพายบุญจูครับ เชือกนี้ครับคันนี้ ครับ สายบรรทุกครับ ครับ ทีมงานครับ
ต้น
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ พอบุญแล้วครับเหนื่อยไหมครับ
ครับ
ครับผมเหนื่อยไหมครับ
เมื่อยอยู่ครับเมื่อยกับที่สู้ครับ
เมื่อย ครับผม
เพื่อน้องสร้างของเฮาครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาทำความบนหลายนะครับผมความบนหลายครับ สโลแกนของทีมงานเขาว่าจะไหนเนาะครับเนาะ
คนจอยว่าเป็นหยังขอให้แต่สร้างอ้วนครับผม
ครับพี่น้องครับ คนจอยว่าเป็นหยังขอให้แต่สร้างอ้วนครับผม
ครับผม
สุดยอดครับผม ทีมงานสุดยอดครับ ครับทำงานกันเป็นกลุ่มครับผม
2 ปี
ครับ ตกลงขั้นไหนหนักกูมูครับนี่
โอ้ต้องบินครับ
ครับ
ต้องเบิ่งตามบินครับ
ครับเดี๋ยวเฉลยกันที่บินนะครับผม
ตามพี่บินก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าพี่เอกพันธ์นี่บ่ฮู้จักหยังครับต้องถามพี่บินครับผม ขับรถมาต้องแห้งอีหลีวะ
ครับ นี่ครับรถของสีดอขุนเงินนะครับผม
ยุบยุบยุบเนาะดากหลังเนาะ
ครับ
แต่มันหักลงพี่
รถของสีดอขุนเงินครับ ครับทีมงานเรานะครับ เยอะมากครับผมทีมงานเราครับ ควรเสียครับควรเสียครับ ควรเสียครับ ควรเสียจะไออยากไอกล่องหน่อยนึงครับพี่น้อง
บ่พ่อปันเอาเนาะไปมาเอาแก้วน่ะ
ครับผมครับเฉลยครับผม น้ำหนักของ
เออไปจอดถ่ายอยู่ข้างนอก
รถของพายภูผาครับหนักกว่าหมูนะครับพี่น้องครับผมนี่ หนักกว่าหมูครับ คนละ
บ่สั้นไก่เพิ่นไป
คือเห็ดหนายากแต่น้อครับนี่
หายากแล้วครับคนสิเสียเงิน
มันสิรุดหาย
ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับขอบคุณครับ